สวัสดีค่ะได้เวลาพบกับคณิษฐาลมฟ้าอากาศกันแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมากรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศฉบับ 5 เรื่องพายุโซนร้อนกำลังแรงจ่ามีบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนนะคะที่กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกอย่างช้าๆค่ะคาดว่าจะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางในช่วงวันที่ 26 ถึง 28 ตุลาคมนี้ค่ะโดยพายุนี้ค่ะไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยแต่ว่าก็จะทำให้มีลมฝ่ายตะวันตกและลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้าหาศูนย์กลางของพายุมีกำลังแรงขึ้นนะคะลักษณะเช่นนี้ค่ะจะทำให้บ้านเรามีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคอีสานภาคกลางและภาคตะวันออกกับมีลมแรงค่ะหลังจากนั้นค่ะพายุจะเปลี่ยนทิศทางแล้วก็เคลื่อนตัวกลับไปนะคะก็จะทำให้บ้านเราตอนบนมีฝนลดลงและในช่วงเวลาเดียวกันค่ะมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นนะคะดังนั้นก็จะทำให้ภาคใต้มีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักหลายพื้นที่โดยมีฝนตกหนักมากบางแห่งค่ะมาดูคลื่นลมกันบ้างนะคะทะเลอันดามันและอ่าวไทยคลื่นลมมีกำลังแรงขึ้นค่ะโดยทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรส่วนอ่าวไทยคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะแต่ว่าบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นยังสูงมากกว่า2เมตรนะคะจึงต้องขอให้ชาวเรือหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองกันเอาไว้ด้วยค่ะ